ตัวงานประกวดฮาวัน
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง นะครับ มาอยู่ที่หน้าบูธ Lambretta นะครับ จะมาดูซิว่า X สามร้อย ที่เขาว่าสวยกันมันจะสวยจริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้มาดูของจริงนะครับที่ Motor Expo สองพันยี่สิบสอง เพราะว่าจองสีเขียวเอาไว้นะครับ มาดูซิตัวจริงของสีเขียวจะสวยหรือเปล่า ถ้าไม่สวยก็กะจะเปลี่ยนสีนะครับ แต่พอมาดูแล้วสวยครับ ไม่เปลี่ยนแล้วนะครับ เลือกสีเขียวเพราะว่าเป็นสีพิเศษนะครับ ไม่ใช่สีพื้น ไม่ใช่สีขาวสีดำ ตอนแรกก็มาดูว่าชั่งใจเพราะเห็นสีเทาสวยมากเลยนะครับ พอมาเห็นแล้วนะครับ สวยทุกสีนะครับ สีเขียวก็สวยเป็นสีพิเศษด้วย ตัวนี้เป็นโมเดลที่เป็นครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของ Lambretta นะครับทำออกมาราคาโดนใจจริงๆนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น นิดๆนะครับ ช่วงมอเตอร์โชว์นี่นะครับ ยังมีส่วนลดให้อีก ห้าพัน บาทด้วยนะครับ เปรียบเทียบกับคู่แข่งแบรนด์อิตาลีด้วยกันน่าสนใจกว่านิดนึง เพราะว่าราคามันไม่แรงนะครับ สเปคดีกว่าตัวรุ่นเล็กของแบรนด์คู่แข่งด้วยนะครับ แต่ราคาอัพขึ้นมานิดเดียวนะครับ เพิ่มเงินอีกนิดนึง ก็สามารถมาจับต้องตัวเครื่อง สามร้อย ซีซี ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ Lambretta มียอดจองทะลุเกิน สามพัน คันไปแล้วนะครับเท่าที่ทราบข้อมูลล่าสุดณวันนี้นะครับ แต่ก็ยังมีส่วนลดอยู่นะครับ สวยทุกสีเลย ข้างหน้าเนี่ยนะครับ Milano Green กับเครื่อง สามร้อย ซีซี นะครับ ยี่สิบห้า แรงม้านะครับ ความแรงนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ วันนี้จะยังไม่ได้ลงรายละเอียดของสเปคสเปคเครื่องสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพอรับรถจริงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้มาดูสีก่อนนะครับ สีเขียวสวยมากนะครับ ตัวนี้สีดำเหลือบเขียวนะครับ มองบางมุมก็จะมีความเป็นคล้ายๆสีเขียวเข้มสีเขียวสะท้อนเงาขึ้นมานะครับ กล่อง U-Box นะครับ แต่ว่าเป็นข้อจำกัดของรุ่นนี้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นเนี่ยกล่อง U-Box เนี่ยจะไม่ใหญ่มากนะครับ เก็บได้นิดหน่อยนะครับ แต่สำหรับสายแต่งก็คงจะมาเพิ่มแหลกข้างหลังแล้วก็ติดกล่องอยู่แล้วนะครับ ไม่น่ามีปัญหา รุ่นนี้ที่สำคัญก็คือเป็นระบบกุญแจอัตโนมัตินะครับ สวยมากนะครับ เบาะงานเขาเนียบนะครับของ Lambretta ตัวนี้เป็นงานปักนะครับ ท้ายก็สวยโดดเด่นมากทีเดียวนะครับ รูปแบบการดีไซน์ก็คือ Diamond Line เหมือนการเจียระไนเพชรนั่นเองนะครับ มีรูปทรงมีเหลี่ยมมุม สะท้อนความ เงางามได้อย่างดีมาก แน่นอนนะครับ เป็นระบบอัตโนมัติที่ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ ดิสเบรกทั้งหน้าทั้งหลัง ระบบ เอ บี เอส ล้อด้านหน้านะครับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ นะครับ อาร์ สิบสอง ส่วนด้านหลังเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ เจ็ดสิบ อาร์ สิบสอง เช่นเดียวกันนะครับ ดูดีทีเดียวนะครับสำหรับที่พักเท้านะครับ ดันเข้ามากลางออก ดันกลางออก ผมจองสีเขียวไว้นะครับ ตอนแรกมาดูก่อนว่า <laughs> สวยจริงหรือเปล่า พอมาดูของจริงแล้ว สวยจริงครับ ไม่ผิดหวังเลยนะครับตัวนี้ ตัวสีเทานะครับ จะมีความเหลือบม่วง ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ Argento Grey กับสีขาว Gemma White นะครับ ส่วนสีขาวนี่มีความเหลือบออกฟ้า ขาวกับเทานะครับ จะมีการแต่งสไตล์เรียบหรูดูดีนะครับ ก็คือชุดแต่งจะเป็นโครเมียมเงาแวววาวสวยงามนะครับ แตกต่างจากสีดำนะครับ สีดำจะเป็นตกแต่งด้วยโทนสีกริบดำ แล้วก็สีเขียวนะครับ เรียกว่าเป็นโทนสปอร์ตนั่นเองนะครับ สไตล์สปอร์ตที่ อยู่ที่คนชอบนะครับ ชอบสไตล์เรียบหรูดูดีหรือ ออกแนวสปอร์ตนะครับ ถ้าแนวสปอร์ตก็เขียวกับดำ ถ้าแนวเรียบหรูดูดีมีสไตล์เท่นะครับ ก็ต้องเป็นขาวหรือเทานั่นเองนะครับ วันนี้มีคนมาดูที่บูธ Lambretta เยอะมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าราคากำลังน่าสนใจเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆ ถือว่าเป็น ช่วงที่คุ้มค่ามากนะครับ มีส่วนลดแล้วก็เป็นการเปิดตัว เจ็ดสิบห้า ปีของ Lambretta ด้วย เอ็กซ์ สามร้อย เอามาแต่งแล้วก็ดูสวยดีนะครับ ในในการแต่งนะครับ เปลี่ยนกระจก มองหลังนะครับ เป็นกระจกติดแฮนด์ครับ หรือเปลี่ยนเบาะใหม่ ติดแหลกหลังเล็กน้อยนะครับ ก็ดูสปอร์ตดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีดำนะครับ เขาไปแต่งเป็นดำด้านนะเนี่ย พอแต่งแล้วก็ดูดีนะครับ สวยได้ มีอะไรให้แต่งเยอะเลยนะครับ สำหรับสายแต่งนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ เปลี่ยนท่อด้วยนะครับ แหม หมดอีกเยอะครับ ดูแล้วเนี่ย ดูทรงแล้วเนี่ย <laughs> หมดตังค่าแต่งอีกเยอะแน่นอนนะครับสำหรับ ใครที่ชอบแต่งสวยๆนะครับ ตามสไตล์ Lambretta X สามร้อย นอกจาก X สามร้อย นะครับ Lambretta ยังเปิดตัว รุ่น V สองร้อย ด้วยนะครับ V สองร้อย Special นะครับ ก็มีสีใหม่ที่ออกนะครับ ด้านนู้นนะครับ สีเหลือง สีน้ำเงินนะครับ ก็สวย สวยทุกสีเลยนะครับ V Special ราคาก็ถือว่าไม่แรงจนเกินไปนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสน ต้นๆนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ประมาณนั้นนะครับ กับระดับเครื่อง สองร้อย ซีซี นะครับ หรือใครอยากจะเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ไป พิจารณา X สามร้อย ก็จะได้ ระดับ สามร้อย ซีซี นะครับ ที่ราคาประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ทาง Lambretta ก็ได้ นำเสนอนะครับ ประวัติความเป็นมาการเจริญเติบโตของ Lambretta นะครับ ตั้งแต่เริ่ม ก่อตั้งบริษัทมีรถโมเดลแรกขึ้นมาจนถึงปัจจุบันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตั้งแต่ปีแรกที่ก่อตั้ง หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เลยนะครับ โมเดลแรกโมเดล A นะครับ โมเดล A และตัวที่เริ่มมีชื่อเสียงนะครับ ก็คือโมเดล แอล ซี แอล ซี กับ Luxury นั่นเองนะครับ โมเดลที่มีความไฮโซหรูหราขึ้นมา โมเดลดี เป็นซีรีส์สาม จนถึงปัจจุบันนะครับ เป็น X สามร้อย ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี มีความ เติบโตมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ผู้ซื้อก็มั่นใจได้แหละนะครับเพราะมีประสบการณ์ยาวนานขนาดนี้นะครับเราได้รถที่ดีมีคุณภาพแน่นอน เป็นไงบ้างครับสำหรับรถ Lambretta X สามร้อย นะครับที่พามาดูนี่มีครบทั้งสี่สีเลยนะครับที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง ที่ Impact เมืองทอง Challenger Hall นะครับ ผมมาเดินวันนี้เป็นวันพ่อนะครับวันพ่อวันที่ห้าธันวาคมนะครับยังเหลือเวลาจัดงานอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ ใครที่อยากมาดูของจริงสีจริงก็แวะมาดูได้นะครับ วันนี้มาถือโอกาสนะครับเป็นวันพ่อก็เลยได้รับอนุญาตจากคุณลูก ให้มาที่ที่ชอบได้นะครับก็เลยมาเนี่ย มาดูมอเตอร์โชว์นะครับมาดูพริตตี้ <laughs> ไม่ใช่ มาดูรถนะครับรถที่จองไว้นะมาดูสีจริงนะปรากฏว่าแหม ไม่เปลี่ยนใจแล้วนะครับตอนแรกมาดูว่าสีเขียวจะสวยหรือเปล่า พอมาดูแล้วมันสวยนะ ไม่น่าเปลี่ยนแล้วนะครับถึงแม้สีอื่นจะสวยไม่แพ้กันก็ตามแต่สีเขียวดูเป็นพิเศษนิดนึงสำหรับรุ่นนี้นะครับ ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีนะครับของ Lambretta ราคาจับต้องได้ไม่แพงจนเกินไปนะครับแถมดอกเบี้ยอะไรคิดเป็นดอกเบี้ยต่อปีนะครับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับเปรียบเทียบกับรถตลาด โอ้โห เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับใครสนใจเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกนะครับลองพิจารณาลองมาดู รถดีๆนะครับสไตล์ ที่เหมาะกับตัวคุณนะครับใครที่ชอบรถอัตโนมัตินะครับรถ สไตล์สปอร์ตสไตล์สกูตเตอร์นักรักน่ารักน่ารักนะครับลองมาดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามจนจบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วมีอะไรดีๆจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสวัสดีครับ